สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็แดดแดด ก็ก็เลยพามาหักหน่อไม้อีกพี่น้องจ้า เออ แห้งหักแห้งขึ้นมันหนาฮ้อนแล้วเนาะ ก็ก็เลยพามาหักอีกพี่น้อง แล้วก็สิเรียกแต่หน่อใหญ่ๆน่ะจ้ะ อืม แห้งหักแห้งขึ้นเด้พี่น้องหน่อไม้อันนี้นะพุ่นน่ะ น้ำข้างสายทางพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ อืม นะหน่อไม้นอกกอคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า อืม อืม ข้างสายทางนี่ล่ะพี่น้อง อืม อืม แก่เพิ่น แหนงเพิ่น เด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นำกัน อืม ได้ยินแต่เสียงรถบ่พี่น้องเสียงหักหน่อไม้ได้ยินบ่ อืม นะ เนี่ยพี่น้องเพิ่นออกอยู่ในป่าพี่เห็นบ่ อืม กอเพิ่นก็มีอยู่ดอกพี่น้องพูนอยู่ในป่าพุ่นน่ะกอพุ่นน่ะ กออยู่ในป่าพุ่นล่ะเพิ่นละออกมานำสายทางสินะพี่น้องพุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่นน่ะ อืมอืมหักแป๊บเดียวนี่ มาเด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นำกันอีกจ้ะ ช่วงนี้ยายเมฆก็พามาหักแต่หน่อไม้ล่ะพี่น้อง อืม อืม อืมนอนนี่เพิ่นนะ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย แดดโพดแดดโพ อืม เด้อมาเอาหน่อไม้ไปต้มไปแกง นะ เอฟ ซี เอ้ย อืม อืม แดดพี่น้องแดดแดดนี่ อืม จังว่านั่นลางลางคลิปข่อยเฮ็ดฟ้าวๆข่อยฮ้อนแฮงยามฮ้อนๆมาคักๆน่ะพี่น้องจ๋า ข่อยสาวเอาสาวเอาตัวข่อยฮ้อนหลายนะ อืม พู้นน่ะ สาวเอาสาวเอาฮ้อนคักฮ้อนแน่ ว่าสิมายามมื้อเช้ามันก็บ่มีเวลาได้มาพี่น้องจ๋าถ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันยากหลายอันหลายอย่างเนาะยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง อืม ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมามันยากบ่ได้มาพี่น้องคันมาแต่เช้าๆเลยนี่ เพราะว่าอยู่นี่ตีห้าก็แจ้งแล้วเนาะ อืม ตีห้าก็แจ้งแล้วเด้พี่น้องทางเยอรมัน แต่หั้นบ่มีเวลา ว่าคนมาหักอยู่เดะล่ะหั่นเด้ เขาเจ้าหักเอาแต่หน่อใหญ่ๆ บอกว่ายังบ่จบมันบ่มีเวลามาหักยามมื้อเช้า อืม บ่ถึงพี่น้อง อืม อืม มื้อเช้าบ่มีเวลาดอกพี่น้องตื่นขึ้นมายากนำลูกนำเต้า อืมเพิ่นเจ้าของก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็ได้ ได้มาตอนสายๆจั่งซี้ล่ะนี่ เลิกงานแล้วจั่งได้มาจั่งซี้น่ะพี่น้อง อืม อืม เหลือแต่ยอดเพิ่นนี่ ตอนยามยามมื้อเช้านี่ รถสิบ่หลายปานนี้เนาะพี่น้อง สิได้ยินแหน่จักหน่อยหั้นนะ อืม อืม มันออกเนาะมันร้อนเนาะเพิ่นตัดหญ้ามันออก อืม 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 หลายโพด พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง แฮ่งแดดแฮ่งมาหักแฮ่งออกดีพี่น้องจ๋าหน่อไม้อันนี้ อืม อืม หลายคัก ฮอยคนมาหักอยู่ อืม อืม พุ่นน่ะ มันซ่อน อืม พุ่นน่ะเนาะเพิ่นทางของข้างหนทอกหนทางจั่งซี้พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะพี่น้องจ๋าอยู่ในป่าพุ่นเห็นบ่นี่ อือ ออกหลายค่ะแฮ่งแดดแฮ่งออกหลายแล้วพี่น้องจ๋า แฮ่งตัดแฮ่งออก อืม หลายกอง อืม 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 กอเพิ่นอยู่ในในพู้นพี่น้องนี่เพิ่นก็แล่นออกมาออกนำสายทางหากเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ออกไปนำหม้องนั้นเนาะ อืม หากไปถึงใดเพิ่นก็ไปออกถึงนั่นล่ะพี่น้องหน่อไม้อันนี้นะ อืม อืมเห็นบ่พี่น้องนี่ อืม หักกินได้พี่น้อง อืม อืม พู้นน่ะตุปุติปิอยู่พู้น อืม อืม มันสายทางจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่นะ ก่อเพิ่นอยู่ทางในพู้นเด้พี่น้องจ๋า อืมหากเพิ่นมาจั่งซี้มันก็ออกพู้นน่ะเห็นบ่นะนี่ อืม น่ะเห็นบ่ อืม เขาก็มาหักแถวนี้ล่ะก็พูนสายพูนสายหนึ่งอีกพี่น้องนำสายทางจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ อืม ก่อเพิ่นอยู่ในป่าพู้นซุม ก่อเพิ่นน่ะ บัดนี้เพิ่นก็มาออกนำจั่งซี้ล่ะบัดนี้ อืม มาเด้อ เอฟ ซี มาหักหน่อไม้นำกันอีกจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งเมลี่หักหน่อไม้ หน่อไม้ต่างแดนอยู่ประเทศเยอรมันพี่น้องจ้า ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ามันแดดแห้งออกดีจ้า น่ะพี่น้องป่าหน่อไม้อยู่ในดอนนั่นแหละแล้วมันมาออกตามตามสายทางสินะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกดอนหนึงจ้า เบิ่งทายให้เบิ่งพี่น้องจ้าความอลังการของเพิ่นเนาะ อืม หักมาแล้วก็สิพอแล้วมันได้หลายแล้วพี่น้องจ้ามีฮอยคนมาหักอยู่เด้จ้ะ เด้ฮอยเขาเจ้าหักอยู่ดิ เด้ฮอยเขาเจ้ามาเอาไปกินอยู่เนาะ อืมมาหาเอาจั่งซี้ อืม นี่ฮอยเขาเจ้าหักอยู่ดินี่เด้ อืม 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 อืมเอาน้ำขอกน้ำของจั่งซี้เราก็หักกินล่ะพี่น้อง อืม อืม บ่อยากพอได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องจ๋าอืม อืม พู้นน่ะเพิ่นออกนำแม่นเบิดมีแต่หน่อไม้นำข้างนั่น ฮอยคนเอาอยู่ อืม อืม หลายคักพี่น้องจ๋า อืม ออกนำจั่งซี้ล่ะนี่ ข้อยพอแล้วบัดนี้พี่น้องข้อยสิถ่ายสู่เบิ่งซื่อๆจ้ะข้อยบ่หักพู้นนะ ป่านี่ข้อยก็เคยมาหักอยู่นี่นะนี่นะพี่น้องเขาเจ้าตัดถิ่มนะตัดลำถิ่มแล้วเพิ่นละเกิดเนาะ นี่ฮอยคนมาหักอยู่จ้ะนี่ นี่ นี่ถ่ายอลังการคักพี่น้องจ้ะ อืม มีแต่ป่าหน่อไม้แต่นั่นของของเขาเจ้าเนาะ ของหลวงเพิ่นปลูกไว้พี่น้องจ้าพุ่น ถ่ายความอลังการสู่เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ แม่นเบิดอืม อืม พุ่นน่ะ เพิ่นออกนอกกอนะพี่น้องหลายคักพุ่นน่ะบ่อึดบ่อยากมีฮอยคนมาหักอยู่พี่น้องจ้าเขาเจ้าก็มาหักคือกันเนาะ นี่คือก่อของเพิ่นพี่น้องก่อในป่านี่นะข้อยหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนี่พี่น้องจะมาเห็นนี่นะ อืมถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ น่ะก็มีฮอยคนมาหักอยู่พี่น้อง นี่นะ อืม นะมีคนมาหักอยู่จ้ะ อืม นี่เพิ่นออกข้างนอกก่อจังสินี่ นะหลายคักพี่น้องจ้ะ อลังการพี่น้อง คุณนะหากเพิ่นไปทางใดมันก็สิออกไปทางนั้นล่ะพี่น้องคุณ หลายคักพี่น้องจ้าคุณ คุณนะถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ อืม อืม คุณนะหลายคักพี่น้อง แต่หน่อไม้นี่กันทนเจนแทนอยู่นี่พี่น้องจ้านี่แม่นเบิดนี่ มาสิพ่อเราดอกหันหักจักหน่อยกัน คุณนะ แม่นเบิดพี่น้องจ้าคุณ พี่ แม่นเบิดออกหลายปีนี้พี่น้องหน่อไม้ออกหลายหลายจ้ะ ก็ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ถ่ายสู่เบิ่งน้ำขอบขอบทางขอบขอบหินนี่พี่น้อง แม่นเบิด อืม คุณแห้งคักพี่นะ หลายพี่น้องจ๋าหลาย อืม บ่หักเนาะอันนั้นเพิ่นปลูกไว้เฮาสิหาหักอันเพิ่นออกมาทางนอกพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง อืมพอแล้วจ้ะ อืม หลายๆคัก แบบเฮามาหาหักเอาทางนอกเนาะพี่น้องจ๋าเฮาบ่ได้ไปเอาของเพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้ทางในเนาะ นี่คือว่ามันเป็นหนทาง เขาเจ้าปลูกไว้ในป่าสินะ แล้วเพิ่นก็ออกเนาะ อืม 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 แม่นบ่พี่น้องจ๋านะไปสู่เบิ่งจ้ะ แต่น้องงามๆ ทำบ่หักพอแล้วมันหลายเนาะแดดคักมื้อนี้พุ่นเนาะ นี่เป็นป่าหน่อไม้พี่น้องมันก็แม่นห้วย อืมขึ้นไปทางพู้น แต่ป่าหน่อไม้ ออกหลายคือหยังนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวละ อืม อืมถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ๋าอืม อืม หักก็หักพอแล้วเนาะมันหลายคักโพด อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้ะพอแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพราะได้เป็นคลิปเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องถ่ายสู่เบิ่ง ถ่ายสู่กันเบิ่งเพราะว่าหักมันพอแล้วพูดเอามาตะขอกับนทางคุณจ้ะ อืม ต้นไม้ เด้พี่น้องหน่อไม้ที่หักมามื้อนี้จ้ะ แต่ว่าตอนเผาหันบ่ได้เผาให้เบิ่งพี่น้องจ้ะเผาแล้วเราก็มาปอกจ้ะ ปอกแล้วแล้วล้างดีๆนี่ก็ก็สินึ่งพี่น้องนึ่งแพ็คใส่ถุงไว้ให้กินยามบ่มีเนาะจ้ะเนาะ อืม หน่อไม้เผาเลยจ้ะ เผาแล้วแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่ เผาแล้วก็สินึ่งบัดนี้กำลังค้างหม้อนึ่งกำลังฟด เผาแล้วก็จะนึ่ง นึ่งกับแพ็คแพ็คใส่ถุงไว้ให้กินยามบ่มีเนาะพี่น้องยามหิมะลงยามอยากซุปเฮาก็เอามาเคี่ยนเคี่ยนซุปนะพี่น้องเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ เฮาก็เอามาซุปกินพี่น้อง อืมหน่อไม้เผา ออกหลายปีนี้พี่น้องจ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ อืม ออกหลายคักอยากแกงก็ไปเอามาแกงอยู่สวนแม่ย่าแห้งออกคักเริ่มออก นี่ไปหักมาก ก็สินึ่งก้อนพี่น้องบัดนี้ก็สินึ่งนึ่งแล้วก็สิแพ็คใส่ถุงจ้ะ หน่อไม้เผา เผาแล้วแล้วนึ่งก้อนจ้า นึ่งแล้วแล้วพี่น้องจ้านั่นเด้ เฮ็ดหน่อไม้อัดไว้นะนึ่งแล้วแล้วจ้ะตอนนึ่งบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่ ได้สี่ถุงห้าถุงพี่น้องจ้ะ อืม นี่สูตรของ เมลี่เฮ็ดเองจ้ะนี่สูตรนี้จ้ะ เฮ็ดแต่สูตรนี้แหละพี่น้องอืมนึ่งสุกแล้วหน่อไม้เผาหั่นแหละ ได้ห้าถุง อืมให้ พี่น้องเบิ่ง นึ่งสุกแล้วนี่ นี่ นี่นึ่งทุกสุกแล้วจ้ะ หน่อไม้เผาหอมหอมพี่น้องนึ่งละหอม นี่ นึ่งสุกแล้วหน่อไม้เผาหอมคักนึ่งละ